ชมพูมา แม่เนื้อหอมพี่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบอาสมัคร พี่รักเธอ หลงละเมอแทบตายชักแต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ ขอบคุณครับ โอ้ยควักกระเป๋าแล้วควักกระเป๋าแล้วใจปั้มใจปั้มขอบคุณครับ ข้างซ้ายด้วยโอ้โห ขอบคุณครับมา ขอบคุณครับ มาหมื่นหนึ่งเลยเหรอ ขอบคุณครับ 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 น้องต้องการจริงๆนะ ต้องได้เบียร์ ขอบคุณครับแม่ แข็งแรงแข็งแรงครับแม่ครับโอ้โหใจปั้มใจปั้ม มาแล้วนี่ เผลอใจรัก เขียนหัวใจเผลอมาเผลอใจ ไปปองจึงมองมน เสียดายที่เกิดมา จนควักตังค์แล้วควักตังค์แล้วสู้ทนสั่นแล้วเริ่มสั่นแล้วฟังคำเย้ยมา เสียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักไสให้ไปไกลตาข้ามีก็เพียงดอกยา เจ้าดอกฟ้า เด่น ขอบคุณมากครับแม่ ยาวยาวยาว ขอบคุณครับอำนาจความคิดถึงอำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรัง หา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้าพาร้อนรนเฝ้ากังวลหัวใจเลื่อนลอย ไปเขียนจดหมายกันแล้วกันนะ จดหมายเยอะมากนางกวักมหาเสน่ห์ด้วยโอมโอมปู่เจ้าเขาเขียวกระเป๋ากางเกงหายไปไหนเนี่ย มีลูกสาวคนเดียวงามเพียบพร้อมบุญหนักโสภา องค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางปักใครเห็นใครรักลุ่มหลง เพลงเมียไม่มาเมียไม่มียอดรัก เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมี ยพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เพลงนี้พ่อชอบฟังด้วย ไม่รู้ว่าด้วยเพลงพ่อหรือว่าเนื้อหาดี เพลงต่อน้ำกรดแช่เย็นพี่จะดื่มเหรอ ใครถามนะ ได้ได้ได้น้องเขาถามว่า ทำไมพี่ด้านใส่แว่น เคยถอดแว่นแล้วสะดุดบันไดล้ม พอขอเพลงรอรับริมทะเลด้วยฟ้าคลึ้มตั้งคลาวสีเทามองคลึ้มพอหายไปไหน อ๋ออยู่นี่ คลึ้มเมื่อกี้อยู่โน่นนะ ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แกว่ง ด้วยแรงลม ทะเลปั่นป่วนลมสวนผสม มันฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสม ลม ทะเล ครับครับ ไกลแค่ไหนคือใกล้ด้วยเดี๋ยวหนูแถมให้งานหน้า ไม่ไม่มาไม่มีเมื่อกี้อ๋อโอเคครับสูงใจเลย ไม่นี่แป๊บนึง ไม่ไปได้ไหม เอาถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะแม่เอ้ย ผู้ฝนจากสีดินปั้นมารักกับพี่มารักกับพี่แม่เนื้อเย็นพี่จะพาไปนั่งเบนกินลมเล่นนะน้องเอ๋ยเสื้อใหม่อะแม่ พี่ลูกเสียทั้งลูกเมียยังไม่เคยสมบัติมากจังเลยน้องเอ๋ยจงเชื่อหัวใจ ขอบคุณครับ แม่อ้อยราคากองฟางเดี๋ยวมีแน่ครับเดี๋ยวโทรหาไรอันก่อนว่าลิขสิทธิ์ได้เปล่า จูบมัดจำ ต่างวิงวอนอ้อนรักคนสุดท้ายสุดท้ายพี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง น้องนวลแนบนางเฝ้าจูบสองปรางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้ พี่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกันเพื่อสร้างวิมานชิ้นเพลที่ ปอง ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวไปร้องเพลงช้าสักเพลงสองเพลงก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณครับ ขอบคุณครับชื่นใจเนาะขอบคุณครับ จ้า คิดฮอดทุกคนคิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาสู่ยังอยู่ในใจเสมอ